สวัสดีครับ น้องพลอยมาแววน้องพลอยไปไหนไปเที่ยวงานช้างผมงานช้างไม่ยังไม่เปิดฮะเปิดวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เนาะ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมก็ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกาก็จะเป็นงานเลี้ยงช้างเนาะ โต๊ะจีนช้าง ที่อนุสาวรีย์จังหวัด วันนี้น้องพลอยก็ ต้องพาไปเที่ยวก่อนฮะช่วงนี้ขับรถเข้าไปได้เนาะ ตรงนี้ก็ไปดูบรรยากาศไปดูช้างเขายังไม่ขายของหรอกยังไม่ตั้งนี่เลย ปีนี้เขาตั้งขายช้าช้าปีนี้ ไปดูบรรยากาศ งานช้างกับน้องพลอยครับผม ตอนนี้พารถขับรถเข้าไปเลยนะฮะ ขับรถเดินเที่ยว ช้างอยู่ไหนเนาะวันนี้พลอยมาเที่ยวงานช้างเนาะ งานช้างมีอะไรขายบ้างเนาะปีนี้ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีอะไรมาขายเหรอ ยังไม่ตั้งเลยเหรอ งานช้างวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกเหรอ มีขายอะไรเนี่ย น้ำมะพร้าวโอ้เดี๋ยวพลอยเข้าไปซื้อกินเนาะ ได้ไหม มีมะพร้าวมีต้นไม้ขายด้วยโอ้ป้าป้าอยากได้ต้นไม้ปลูกจังเลยเอาอะไรดีเนาะ
อย่าเอาทุเรียน
มีมะขามเลยมะขามหวานเมืองเพชรหรือเปล่าเนี่ยเพชรบูรณ์เหรอ
อย่าเอาทุเรียนไปปลูก
อ๋อทุเรียนไปปลูกเหรอ
ใช่
เอาอีกสักต้นไหมล่ะ
ใช่
เอาอีกสักต้นไหมล่ะคะ โอ้ลงต้นไม้อยู่ ล็อกน่าจะแพงหรอแล้วนี่ฮะ
ป๊าป๊าปลูกทุเรียนไหม
ปลูกอยากปลูกอยู่นะ พ่ออยากปลูกอยู่ เข้าตรงนี้ได้ไหม นี่ได้ไหมที่เดิมไหมอ๋อตรงนี้เหรอ โอ้ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะนี่ไงโอ้ ใครมาบ้างเนาะนี่โอ้ โอ้ถึงแล้วเหรอ ถึงงานช้างแล้วเหรอคะ อ๋อเวทีตั้งเวทียังขึ้นไปร้องเพลงไหมล่ะ ขึ้นไปร้องเพลงกันไหมล่ะ ฮ่าฮ่า อ๋อเขายังจัดงานอยู่เลย อ๋อจัดงานอยู่เลยเขายังไม่วางของเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่เองสิบสี่เอง อีกสองวันเนาะยังไม่ขายของตั้งขายของเลยวันนี้รู้สึกว่าเงียบเหงาเนาะ ไม่ค่อยคึกคักเลยเนาะ อันนี้สนามบินเหรอสนามบิน สนามบินอะไรเนาะ ไปไงล่ะคะ ไปก่อนนะคะ ให้ไปก่อนนะคะ ให้ไปก่อนนะคะ โอ้ ไปก่อนนะคะ
Let's go.
ไปก่อนนะคะ ทำอะไรกันเนาะ มาทำอะไรกันเนาะ ขายของเนาะพ่อค้าแม่ค้าขาย ของก็จะมานอนกันตรงนี้ คนที่เขามาขายของก็จะมานอนกันตรงนี้นะคะฝั่งนี้เป็นสนามคอนเสิร์ตนะคะ คอนเสิร์ตเขาก็จะมีตีกันทุกปีค่ะ <laughs> พี่พงศิษฐ์มาทีไรเขาตีกันทุกปีแหละ
สนาม
ถ้าพี่แอดมาไม่ต้องพูดถึงเลยยับ ใช่ไหม
สนาม
นี่ไงช้างสนามอันนี้สนามแสดงช้างปีที่แล้วพลอยก็มานี่ไงช้างเอเต้นนี่ไง ช้างอาบน้ำอยู่ไง ตามอาบน้ำอยู่ นี่ไงช้างอาบน้ำอยู่นี่ไง ใช่ช้างอาบน้ำอยู่เลยพลอยไปดูดิไปนั่งอย่างนั้นไป ไปดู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  เห็นไหม เห็นช้างไหม อ๋อเห็นช้าง เห็นไหม
ช้างกินกล้วย
ช้างกินอะไร
ช้าง
ช้างทำไมตัวแดงคะ ฮะ ไปมุดขี้ตมมาเหรอ ฮะ ช้างมุดขี้ตมมาเหรอ
ใช่
โอ้
Let's go.
ฮะ อะไรช้างเต้น ดึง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  ปิกาจูมีปิกาจูเหรอ ดึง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 พอมีปิกาจูด้วยดึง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  ช้างฉี่เหรอ มีช้างฉี่เหรอใช่เหรอ ช้างฉี่ไหม เออตอนนี้ออกงานแล้วเนาะ อ๋อ ช้างมันฉี่เหรอ อ๋อ แล้วลงแล้วได้แล้ว ลอย แล้วช้างลงมา
อันนี้ตัวใหญ่
มันไม่ยอมลงมันไม่ยอมให้ลูกมันลง เออมันดึงคืน มันไม่ยอมลงนะน่ะ
มันดึง
มันไม่ยอมลงรถ
มันดึงคือ
อ๋อยังปลดเสื้อให้เสร็จยังปลดโซ่อยู่ ยังเอาโซ่ออกไม่หมด ไม่ใช่ไม่ลง ติดเชือกอยู่ ลงแล้วนี่ลงแล้วเนี่ย ลงไปแล้วพลอย เห็นไหมเห็นลูกไหม เอาไปเลี้ยงที่บ้านให้พลอยตัวหนึ่ง เอาไหม มาแล้ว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  มาแล้วนี่
เออ
มาแล้วเนี่ย
มาสองเลย
มาสองเชือกเลยติดกันเลยก็ลงเหรอโอ้มันใหญ่เนาะคันมันใหญ่ ดูดิพลอยมันลงแล้วพลอย มันตัวเล็กอ๋อมันตัวเล็กมันเอี้ยวตัวได้ไม่ต้องถอยตัวใหญ่ไม่ต้องถอย มาสามตัวเลยคันนี้ป้าน ช้างมาสามตัวเลยสามเชือกอีก ไปแล้วเนี่ยหนึ่งเชือก มาแล้วไปไหนทีนี้
ช้างมันไปไหน
อ๋อช้างมันก็มาแสดงช้างเหรอ
ก็สนามเนี่ย
เอออ๋อมันเอี้ยวตัวกลับได้เหรอ หรือมันถอยหลัง
รถมันดูข้างในสนาม รถมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา
อ่ายกเท้าพอไปยกเท้าลง ลงช้างแล้ว อ่ามันถอยหลังลงแล้วพลอยถ่ายถอยหลังแล้ว มากับลูกมันเหรอ
มากับลูกมัน
อ๋อ ตัวนี้มันใหญ่มันต้องถอยหลังลง มันไม่ยอมลง
ลุงตั้งจุงลงแล้ว
เหรอมันจูงลงเนาะ มันไม่ยอมลง จะลงไหมมันจะลงแล้วมันจะลงแล้วพลอยปล่อยไหม มันจะลงไหม มันไม่ยอมลง โอ้ยลมแรงทีนี้ แล้วลงมาแล้วได้แล้ว นอนแล้ว